เราเอาเรา
สวัสดีครับ มาจอบอนพี่น้อง พาพี่น้อง ครอบครัวมาจอบอน หุ่นไม้เบิ้งไม้พี่น้อง
มันไม้แหละ
เว้ยงาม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 พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตะบนไปตกปลา
จอบอนพี่น้อง จอบอนเอาปลาคอ บอนพี่น้อง โอ้ยวานพอถึงว่ะ โอ้พี่น้อง แห่มาท่านโลกอยู่ไหมแห่บ่เปียก เฮ้ย มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้ว ว้า ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ใจกับช่างเขา มัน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 พี่น้องได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัวไอช่อนไอช่อน ปลาช่อนปลาช่อนเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษ เราไม่ขอโทษ
ตุ๊บ น่าหนึ่งตัว
เย้
มันมันมือนี่
ตะบนไอ้จับไปจับไปจับอีก
ลาเดี๋ยวตะบนจะไปจับไงโอ้ย อ้าวแล้วพี่น้องอ้าวแล้ว ตกขึ้นไหม ตบหลายตบหลาย ปลาตองว่ะ ปลาตองปลาตอง ปลาตอง ตองหลายเลย โอ้ยผมไหม
เข้าไป
ว้ายถึงจะปลาตองพี่น้อง
โอ้เอาแม่ ได้บักใหญ่เลย
ก็มองหันวะ
โอ้ไผ่บักใหญ่ มี ไผ่บักใหญ่เลย
เห็นบ่ย่าเห็นบ่
เห็น
ไม่ไม่ไหวเลย มันต้องเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยง เอาเลี้ยงกันนะเลี้ยงกันเลี้ยงกันเลี้ยงกัน
สิเห็นอยู่ดอก โอ้เอาแม่ ได้บักใหญ่เลย
ก็มองหันวะ
มี ไผ่บักใหญ่เลย
เห็นบ่ย่าเห็นบ่
เห็น
ไม่ไม่ไหวเลย มันต้องเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยง เอาเลี้ยงกันนะเลี้ยงกันเลี้ยงกันเลี้ยงกัน
สิเห็นอยู่ดอก
ตะบอลฟูฟูตะบอลฟูฟู ตะบอลฟูฟูตะบอลฟู
เน็กกินกันเน็กกินกันพี่น้อง โอ้ยไผ่ออกของไงบางหันไหมเสียดายครับ เดี๋ยว แต่ไม่ไงก็เอาโหลดเข้า สุดแล้ว สุดแล้ว สุดแล้ว
เอาเลย
ดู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 ตำบลดูตำบลมันจะเสียงดัง
เอาอีกแน่
เออหมดแล้ว
ดีดอยู่ดีดอยู่ ดีดอยู่พี่น้อง
ดิ้นอยู่
เจ๊เจ๊เจ๊
นะ ทำไมตะบนว่ายน้ำได้แต่หนูว่ายน้ำไม่ได้หนูไม่ตัว ตะบน ตะบนตะบนข้ามาเร็ว้
โอ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะ
ใหญ่
ปลานิลปลา
ใหญ่ใหญ่
ปลาหมีด้วยปลาหมีด้วยอะปลา
ใหญ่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  ไปเตยใหญ่ใหญ่เลย
จะขอจับดูหน่อย
อันตรายอันตราย
อืมมันไม่มันมีฟันแหลมไหม มันมี
ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ <laughs> ปลาคอครับปลานิลพี่น้อง อ่าปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์โลอุ้ยไม่เอาเด็กไม่เอาอันตราย <laughs> อุ้ยอย่าออกเลยอย่าออกเลย
ว่าไปที่ไหนไปมาแต่
อุ้ยอย่าออกเลยอย่าว่าออกเลย
เพราะว่าจะไปคุณครู
ไพ่ใหญ่ได้แม่ เน็กตีนอีกขึ้น
มา
เน็กตีนอีกขึ้น
โอ้ยใครเป็นคนหยิบมาก็แบ่งกันก็ไม่ต้องแบ่งก็ได้ ไม่นอนเอาหัว
โอ้ยอย่านี่เป็นนี่ยัง เป็นนี่ยังคุณ
ผมให้
นี่อันไหนยาวกว่าไปเลยเอาเท่ากัน
ให้เขา ได้เบิ้งบ่บังหัน
ยังหรอกดูอีกเออก็ถ่าย
ให้ไปหาอันใหญ่ให้
นี่เขาผ่านมาอยู่ดิ
อันใหญ่ ไม่อันใหญ่อันนี้ก็มี มาเท่ากันดู เท่ากันดูเท่ากัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันต้องหา เฮ้ยแต่เอาอันนี้นะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครยาวกว่า อันไหนอันไหนสูงกว่าไหม อันไหน อะไรเรามาตีกันเถอะ
โอ้
พี่น้องพี่น้อง
ใหญ่ก็บ่หันเลย
พี่น้องเอาใส่ที่ว่าไรดอกโยนขึ้นไปกัน ไปเตยระวังนะ ไปเตยดู
ได้เดี๋ยว
อะไรมันเป็นปลา
ปลามันลอยตัว กายจะหยุด ยายเป็นใครจะทำไมจะทำอะไร
อย่าทำลูกไม่ทำไม่ทำ
จะทำอะไร โอ้ย
นี่ไง
มีเลือดนี่ไงนี่ตะบนตะบนเอาเยอะๆเลย
สามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว พี่น้อง สามแต้มแล้ว
ตะบนเอาอีกเลย